ความสบายใจของคุณด้วยเนาะค่ะว่าคุณจะแก้ปัญหายังไง แล้วก็ล็อตที่มันมีปัญหาคุณจะแก้ยังไง ช่วยคุณโดยการที่คุณทำเนี่ยมันเป็นเข้ามาขอส่งนมกล่องเนื่องจากว่าคุณผลิตเยอะ อ่ะ
นมที่ออกมาน่ะจะเป็นนมวาริชผลิตทั้งหมดนะคะ นมวาริชผลิตทั้งหมดแต่ทีนี้ในส่วนของ
นมท้อไปแล้วอะค่ะไอ้ตัวที่มัน เป็นปัญหาไปแล้ว เราไม่มีทราบให้เรา
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่านี่กี่กล่องหรืออะไรยังไงแต่ที่การ
แต่ว่าก็จะมีข้อมูลก็เอามาลง500กล่อง แต่ว่ามีซากกับปี300ไม่มีซาก200ส่วนไม่มีซากนั่นคือค่าใช้จ่ายวาริชที่ต้องรับผิดเองต้องชดเชยยังไงเนี่ยก็คือเป็นของตัวเอง
แล้วทีนี้เนี่ยถามต้องปรึกษาคณะกรรมการที่ตรวจรับของเราว่าเพื่อจะกินหรือยังไงต้อง
ของ
นมกล่องเรากินเนี่ยคือเราจะยัง
เอาที่สบาย
ไงนะแบบ
คือหมายถึงเดือนตุลา
ไอ้ตัวไอ้เดือนนี้เนี่ยคืออาจารย์เริ่มจะคณะกรรมการเริ่มจะตรวจเป็นนม เพื่ออยากได้อะไรยังไงจะเค็มหรือเค็มเค็มนะคะก็ต้องแล้วแต่คณะกรรมการ
ง่ายอย่างเรากินเนาะ ไปพวกวันหน้า
เก็บได้นานด้วย
ปกติแล้วมันอยู่
ไม่เกิน2 วันหมด เราจะไม่เก็บไว้เพราะว่าอายุ10 วันตามกฎหมาย ไม่แต่ถ้าไม่สบายใจ
นี่แหละก็เลย
กำลังเก็บข้อมูล
คือตอนนี้ทางสหกรณ์ต้องการยอด
ไปว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ มันดูดหมดทุกโรงเรียน แสดงว่าสหกรณ์วาริชนี่เดี๋ยวสิ
ตัวนั้นมันดี
นั่นนี่
ตัวอะไรดี
ตัววาริช อันนี้ปากช่อง คือหนังที่เอานมปากช่องมาส่งเขา
แต่สำคัญว่าปากช่องที่เอานมตัวนี้มาเอา
เออเบิ่งก็ถือมันคือกันเด้แม่นบ่ล่ะตั้งแต่ข้างในมัน
จะทำยังไง ก็จะเคลมไปเรื่อยๆ ถ้าเราตรวจสอบแล้วเจอปัญหาอีก
ตรงมุมข้างๆแอร์ข้างรถมันก็จะกลางรถมุมตรงนี้ตรงผนังก็จะมี Data Logger
ครับ
ที่ตรวจอุณหภูมิ
ก็ดู
อุณหภูมิรอบรถ
ก็ถ้าตามรูปการที่ในส่วนของทางอบต.แจ้งไปนะคะ เบื้องต้นปัญหาที่ในส่วนของสหกรณ์ได้รับแจ้งเนี่ยก็กำลังตรวจสอบในส่วนของความชัดเจนว่าปัญหาคือยังไง เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของรายละเอียดของสินค้าที่มาจัดส่งเนี่ยมันก็ มาจาก อีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ในส่วนของการที่ผลิตจากในส่วนของสหกรณ์วาริชโดยตรงค่ะ
เบื้องต้นทางสหกรณ์ได้แก้ปัญหายังไงครับได้ร่วมพูดคุยกัน
เบื้องต้นตอนนี้ก็คือเมื่อสหกรณ์ได้รับการประสานแล้วก็คือได้มีการประสานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกัน เพื่อมาร่วมตรวจสอบว่าตกลงแล้วปัญหาคือที่ไปที่มาคือยังไง เพื่อที่จะแก้ไขในส่วนนี้ได้ถูกต้องได้ถูกจุดนะคะ ในส่วนของกระบวนการ ผลิตของวาริชภูมิยืนยันได้ค่ะ ไม่ติดปัญหาอะไรค่ะ เพราะเบื้องต้นสหกรณ์ก็ ตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเรามีการตรวจสอบคุณภาพ ทุกขั้นตอน ตั้งแต่เป็นวัตถุดิบก็คือน้ำนมดิบมา จนถึงกระบวนการขนส่งค่ะ
แล้วสาเหตุที่ ต้องเอานมปากช่องมา
เบื้องต้นถามว่าในส่วนของการที่รับนมปากช่องมาส่วนหนึ่งเนี่ยสหกรณ์ช่วงปิดโควิดเมื่อกี้ค่ะ3 เดือน จะมีนมดิบส่วนหนึ่งที่เหลือการผลิตเรา คือเครื่องจักรเราไม่สามารถที่จะรับการผลิตได้ทั้งหมดนะคะนมดิบเยอะ ก็ส่วนหนึ่งได้เอาไปรับจ้างผลิตที่สหกรณ์โคนมปากช่อง ก็เลย สหกรณ์ก็จำเป็นต้องรับนมกล่องส่วนนั้นเนี่ยมาเพื่อใช้ในกระบวนการ เพราะว่าทั้งทุกภาคส่วนในส่วนผู้ประกอบการก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันช่วงนี้ค่ะ
ตอนนี้ปกติแล้ว
สำหรับวันนี้นี่ต้องขอบคุณทาง คณะครูที่สะท้อนปัญหาของนมอาหารกลางวันของโรงเรียนในนามของท้องถิ่น ผมขออนุญาตบอกไว้เลยว่า นมอาหารกลางวันเบี้ยยังชีพนี่เป็นเงินอุดหนุนของรัฐบาลในสัดส่วนของเงินอุดหนุนทั่วไป แต่ปัญหาหลากหลายนี่ที่ตามมาท้องถิ่นที่ต้องตอบปัญหาหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพ ส่วนหนึ่งก็คือองค์ประกอบยกตัวอย่างที่ผ่านมาที่เห็นก็คือเรื่องนม สำคัญว่าแบ่งโซนในการทำช่วยเหลือเกษตรกรท้องถิ่นไม่มีปัญหาท้องถิ่นช่วย แต่ปัญหาเรื่องคุณภาพออกมานะครับ แล้วก็ข้อตกลงบังเอิญเทศบาลตำบลเจริญศิลป์แล้วก็อำเภอเจริญศิลป์ทั้งอำเภอ โดนนมของปากช่อง แต่ส่งในนามของสหกรณ์วาริชนี่คือเป้าหมาย และส่วนนมที่เสียก็คือนมปากช่อง มันก็เป็นปัญหาในเรื่องของคณะกรรมการตรวจรับเรื่องคุณภาพ เรื่องความเชื่อมั่นของสหกรณ์วาริชทำไมจะต้องทำให้ท้องถิ่นที่ต้องเป็นแพะทำไมต้องทำให้คณะครูที่ตรวจรับต้องมารับผิดชอบในเรื่องของความมาตรฐานของสหกรณ์ เรื่องนี้เนี่ยผมอยากขออนุญาตว่าอยากสะท้อนว่าในบางครั้งคนทำงานท้องถิ่นต้องรับทราบปัญหาทุกๆเรื่อง สิ่งสำคัญก็คือเรามีเจตนาที่อยากให้เด็ก กินดีอยู่ดี และก็กินอาหารที่มีคุณภาพ แต่ปัญหาว่าองค์กรหรือภาพรวมข้างบน ไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายระเบียบต่างๆ ที่จะทำให้ อำนวยความสะดวกในการ ซื้อสิ่งของที่สะดวกในการที่จะให้ชุมชนสังคมต่อไป